โอเค แค่กำลังเริ่มก็เริ่มงานยามดีครับฝนตกลงมาอย่างหนักเลยนะฮะตอนนี้ยกแปลงได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สวัสดีทุกคนอีกวันหนึ่งนะครับหลังจากเมื่อวานเนี่ยก็ทำการยกร่องแปลงขึ้นมาแต่ด้วยมันฝนตกหนักมากก็เลยทำอะไรไม่ได้ก็มาเจอกันอีกวันหนึ่งซึ่งวันนี้นะครับผมก็มีเมล็ดคุณภาพจะมาแนะนำให้กับทุกคนนะครับสำหรับใครที่อยากจะมีเมล็ดพันธุ์ผักที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็ในเรื่องของอัตราการให้ผลผลิตค่อนข้างที่จะสูงนี่ครับเมล็ดพันธุ์แตงกวาลูกผสม Speed Max เอฟ หนึ่ง นะครับวันนี้ก็จะทำการทดลองนะครับปลูกของทางสอนแดงเขานะครับซึ่งตัวเมล็ดตัวนี้นะครับก็ได้ขึ้นชื่อว่ามันอัตราการงอก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ในเรื่องของความเขาเรียกว่าความทนทานต่อไวรัสแมงหวี่ขาวเนี่ยก็มันก็เป็นศัตรูพืชอันดับหนึ่งสำหรับตัวแตงกวามันค่อนข้างที่จะทนให้ผลผลิตนะครับค่อนข้างที่จะเร็วแล้วก็ดกมากๆมันใช้เวลาแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นเองก็สามารถให้ผลผลิตในเรื่องของผลผลิตเนี่ยประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน กิโลนะครับถ้าปลูกหนึ่งไร่นะซึ่งวันนี้ผมไม่ปลูกถึงขนาดนั้นนะครับผมก็จะปลูกแค่พอกินพอขายพอแจกจ่ายนะครับในแปลงตรงนี้ของผมนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็ไม่ได้ทำการจะแช่นะเพราะว่าในช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนนะครับซึ่งความชื้นน้ำมีทุกวันอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับปลูกในช่วงฤดูแล้งก็อยากจะแนะนำให้ทำการแช่น้ำอุ่นนะครับไว้สักประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับแล้วก็ค่อยนำไปปลูกสำหรับพื้นที่ในการปลูกนะฮะก็ถ้าเกิดเป็นช่วงหน้าฝนนะครับแนะนำให้ทำการยกร่องขึ้นมาแบบนี้นะครับถ้าเกิดใครสามารถยกแปลงขึ้นสูงๆกว่านี้อีกก็ยิ่งดีเลยนี่คือเมล็ดของเขานะครับดูแบบคุณภาพมากๆยี่ห้อทางสอนแดงเขานะฮะมันอวบๆทั้งนั้นเลยนะครับไม่มีลีบแน่นอนนะครับเพราะว่า อัตราการงอกของเขา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มาเจอเหตุการณ์ไม่คาดคิดกับทุกคนก็หลังจากที่ผมหว่านเมล็ดลงไปสองวันแล้วนะครับอันนี้วันที่สองก็เจอเหตุการณ์ที่คิดไม่ฝันว่าจะเจอ <laughs> ต้อนรับได้ดีมากเลยในจุดบริเวณใหม่ที่มาปลูกผักเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเหตุการณ์นั้นคืออะไรตอนนี้คือ มองดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่พอเข้าไปดูใกล้ๆสังเกตดีๆนี่ครับ ไม่รู้ว่าจะมองเห็นไหมเจอตัวอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเข้ามากัดกินเมล็ดนะครับมันขุดเป็นหลุมลงไปเลยนะครับปกติของผมเนี่ยก็จะแบบว่า อ่าจะกลบนะครับกลบมิดเป็นแบบเนี้ย นะครับแต่นี่คือเจออะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่งที่มันขุดลงไปกินอันนี้คือเมล็ดเนี่ยมันงอกแล้วนะโอเคนี่เมล็ดข้างๆที่มันไม่ได้กินนะครับมันเกือบออกใบแล้ว นี่ครับเมล็ดงอกแล้วนะเมล็ดงอกแล้ว ซึ่งผมก็สันนิษฐานว่ามันน่าจะเกิดจากมันมีสัตว์อะไรสักตัวหนึ่งนะครับไม่กระแตไม่หนูหรือสัตว์อะไรสักตัวหนึ่ง นี่อันนี้ชัดเจนเลย ดูมขุดลงไปแล้วก็เมล็ดขึ้นมาข้างบน นะครับขึ้นมาข้างบนเฮ้ย ตัวนี้ คือมันดูดิ ผมจะปลูกใหม่แล้วกันนะครับผมไม่สามารถที่จะเอาไว้แบบนี้ได้นะ โอเคนะฮะตอนนี้ผมได้ทำการขุดหลุมไว้แล้วเสียดายมากเลยดูดิขุดออกมานี่ครับงอกดีมากหยอดสองเม็ดก็ขึ้นสองเม็ดเลยเสียดาย เดิมใหม่แล้วกันนะครับตอนนี้ผมขุดหลุมนะฮะขุดหลุมค่อนข้างค่อนข้างใหญ่เลยนะฮะแล้วก็เตรียมมูลสัตว์นะครับเป็นขี้วัวครับอันนี้ขี้วัวหมักนานมากนี่ฮะเดี๋ยวจะผสมลงไปในหลุม โอเคตอนนี้ผมทำการหยอดปุ๋ยลงไปแล้วนะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับปุ๋ยมันที่มันร่วนซุยมันเลยทำให้เหมาะกับการนำมาหยอดแบบนี้นะครับ ตริง เนี่ยทุกคนครับอัตราการงอกค่อนข้างที่จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกหลุมเกิดไม่มีหลุมไหนที่ไม่เกิดนะครับอันนี้คือชุดนี้ที่ผมหว่านก็คือผมยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะฮะ แล้วก็ในส่วนปัญหาต่อไปเลยนะครับถ้าเราได้เมล็ดดีแล้วเพาะเมล็ดเกิดปัญหาต่อไปก็คือแมลงเพราะว่าต้นแตงกวามันมีเอกลักษณ์ที่มันหอมๆนะ เห็นไหมครับอันนี้คือเริ่มพรุนแล้วเริ่มพรุนเริ่มโดนกินนะครับเริ่มพรุนเริ่มโดนกินไปเยอะเลย ก็แต่ทางนี้ยังไม่โดนนะครับอ่าตัวนี้โดนแล้ว โอเคครับทุกคนครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตวันสุดท้ายทุกคนดูสินี่ก็คืออัตราการงอกแล้วก็การเจริญเติบโตของแตงกวาลูกผสมจากที่ทุกคนได้เห็นนะครับมันเจริญเติบโตได้สวยมากนะครับและก็อัตราการงอกนะครับทุกหลุมเดี๋ยวต่อไปนะครับผมก็จะทำนี่ตะข่ายฟืดฟืด ฟืดนี่นะฮะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าตาข่ายของแตงกวามันจะมีลักษณะแบบไหนนะครับมันจะแตกต่างกับตาข่ายที่เราใช้กับถั่วฝักยาวหรือเปล่าวิธีเดียวนะครับที่ผมใช้สูตรการปลูกแตงกวาไม่ให้เต่าแตงหรือเต่าทองพวกนี้นะครับมันมากัดกินได้ก็คือปลูกให้มันเจริญเติบโตให้ทันให้เร็วกว่าแมลงที่มันจะกินหมดคือถ้าทุกคนได้เห็นใกล้ๆก็คือมันก็โดนกัดกินไปค่อนข้างเกือบๆทุกต้นแหละมันกินทุกต้นก็จริงแต่มันก็มันไม่พรุนมันไม่ตายนะครับถ้าเราบำรุงดีๆแมลงมันกินไม่ทันแน่นอนนะครับอันนี้คือใช้สูตรที่ผมใช้มาตลอดนะฮะผมไม่อยากจะใช้สารเคมีหรือวิธีป้องกันอะไรที่มันยุ่งยากแล้วก็มันต้องใช้เวลาต้องใช้แรงของเรานะครับเราสู้มาบำรุงดินนะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับตอนที่เราปลูกรองก้นดีๆแล้วก็บำรุงทางใบนะครับอันนี้ก็คือเราก็สามารถทำได้โอเคนะครับก็อย่าลืมนะครับใครที่สนใจเมล็ดพันธุ์ดีๆแตงกวาลูกผสม Speed Max เอฟ หนึ่ง นะครับก็สามารถไปสั่งซื้อนะครับทางออนไลน์ช่องทางออนไลน์นะครับร้านค้าต่างๆตัวแทนขายต่างๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็อย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมติดตาม การเจริญเติบโตของแตงกวาชุดนี้กันนะครับอีกประมาณแค่สองอาทิตย์นะครับก็น่าจะเห็นผลผลิตหรืออาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำนะครับเพราะว่านี่ก็ผ่านไปประมาณอาทิตย์กว่าๆเกือบเกือบครึ่งทางแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับแล้วก็จะมีคลิปการทำตะข่ายนะครับโดยใช้ตะข่ายแตงนะครับก็เรามาลองติดตามชมกันว่าเราจะใช้งบประมาณเท่าไหร่นะครับด้วยการปลูกแบบ ง่ายๆ ไม่เยอะปลูกเน้นไว้กินเองเหลือเราก็แจกจ่ายมันเหลืออีกเราก็ขายผมโอเคนะครับการปลูกแตงกวาครั้งนี้ก็ผมปลูกเป็นแบบอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีสารเคมีแม้แต่หยดเดียวนะครับมาเกี่ยวข้องแน่นอนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมขอตัวลาไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย